สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับเฮาคลิปที่ 2 ต่อไปนะครับ เนี่ย
เก็บเห็ดดูๆ เปียงไปก้มๆ เงยๆ อยู่หั่น บาละงางหลาย
อสม. ออกปฏิบัติหน้าที่ครับ ชักชวนพี่น้องประชาชนไปเช็คร่างกาย ตรวจสุขภาพ ตรวจภายในของเจ้าของ โดยเฉพาะแม่บ้านนะครับ ต้องดูแลเทคแคร์ตัวเองจักหน่อย คุณหมอเพิ่นก็ฝากมาให้ อสม. มากำกับดูแลในตรงนี้นะครับ ตอนนี้กำลังสิเฮ็ดลายไทยดีกันนะครับ อันนี้เพิ่นกำลังสิเฮ็ดเนื้อแดดเดียวนะครับ เฮ็ดเนื้อแดดเดียว แล้วเบิดทงตัวติ ไฮ่นาฝาทาง งามบ่เขา
เขาก็แค่อยู่คันมีน้ำ
เอาไปเอามาเลยสิเป็นแล้งตายเด้อบัดนี้เขา เอาไปพี่น้องเดินทาง ชมหมู่บ้าน อยู่ท่งหลายอยู่ ไปเก็บเอา อยู่เฮือนข่อยนะ นี่คือพื้นที่ของบ้านดอนกอยนะครับ ต่อหัวขวาง โกสุมพิสัย มหาสารคาม บ้านของ อ.สุขุมเองนะครับ อยู่ในหมู่บ้าน อันนี้เขามาอยู่ในหมู่บ้าน มาทำหน้าที่มื้อนี้นะครับ หน้าที่ของอาสาสาธารณสุข อาสาสาธารณสุขประจำโรงพยาบาลโกสุมพิสัย มีสี่ใบ
เดี๋ยวถ่ายลงไซแล้วบอกไป
ว่า โอเค โอเค เดี๋ยวจัดการเอง
เอา น้าหมอก็เอา เอา
นี่สิเฮ็ดแนวกินพี่น้อง ย่าเฮ็ดข้าวปุ้น น้ำยาข้าวปุ้นติ มันจะแซ่บจังวะ
เฮ้ย มันมี 10
พอดีแล้วเฮาเลาะไปแล้วเฮากลับขึ้นมาได้กิน
ใช่ กลับขึ้นมาสดทั้งนี้
มาเบิดทุกคนก็ได้
บ่มีหุ้นส่วนดอก ซ้ำนี่มันบ่เกิง อสม. ได้ผู้ละบ่ได้ผู้ละถ้วย
ใส่น้ำเกลือไป
เฮาตรวจเอาเอง ตรวจเอง แนะนำวิธีตรวจ ในทั้งบอกวิธีตรวจ
ไปตรวจได้ คันบ่อยากเฮ็ดเอาเอง เมื่อวานตรวจมะเร็งปากมดลูกบ่
ตรวจเองเด้อหนู
ตรวจเองนี่ตรวจนิดเดียวนึง คืออันกับเขาตรวจทีนั่นล่ะ
อีหยังก่อ พอมาอยู่พอปานนั้น มันตรวจบ่แล้วดอก
คันบ่ตรวจเองก็ให้น้าลาวเป็นผู้ตรวจให้ก็ได้
บ่ มันแค่หมุนๆ นิดเดียว
เออ มันง่ายๆ วิธีทำง่ายๆ ตรวจเลย ตรวจ เฮาตรวจเองอะ
สอดเขานิด
เขาสิมีอุปกรณ์มาให้
ก็ตรวจเอาเอง
เดี๋ยวสิบอกวิธีดอก
มันสิมี
ก็งะขาออกสิ งะขาออกสิ
เอาละ เอาละ เอาละ
เอาละ หัว
เอาบ่ เอาบ่
เออ ตรวจโลด
มันสิมีอุปกรณ์มาแล้วก็มีวิธีบอก
สแกนนั่นเด้อ แล้วสแกนนั่นนะ เอานั่นมาให้เจ้าสแกนหรอวะ เอาเนื้อตรวจมาให้ตำรวจ ตรวจแล้วจะสิขึ้นมาตรวจนี่นะ
เออ ตรวจไว้โลด ตรวจเช็คร่างกายสุขภาพ
บ่แม่นอันนี้อยากอายบ่
บ่ไปอายหยังเนาะ
ตามได้ซื้อนั่นล่ะ
เออ วางได้ก็เจ้าจง วางได้ก็
หมอว่ามา เอา เอามาแล้วหมอ ใส่หน้ากากมา
ไปงานก่อนดิ
ไปเร็ว เฮ็ดงาน งานอันใด งานผู้ใด
นี่ไหม มันมีชื่ออยู่
โอ้ โอ้ ไอ้ไหมติ ไปสั่นนะ เร็วๆ ด่วน ผู้นำทีมเฮา สาวเข้า สาวเข้า ขา เอาส่งนักเรียนอีกต่างหาก <laughs> ขาเหียนๆ ดึกเอา ดึกเอามาเนี่ย โอ้ย ลองเบิ่งซะแล้ว หน้าแห้ง <laughs> ผู้ใดสิดำดีก็ดำซะตัว
โอ้ย แล้วเบิ่งมันเป็นเกียร์แล้วแหม
เออ
ดำดีมันก็เรียบร้อยแล้ว กล้า
เรียบร้อยแล้ว เอ้า ป้าแปรก็อยู่นี่อยู่บ่ มีป้าแปรมีชื่ออยู่ติ <coughs> มาพี่น้องมา ติดตามมานำกัน มื้อนี้เป็น อสม. นำกันเฮา พุ้น
ตรวจเอาเองไหมป้า
ตรวจเอาเองครับ ก็มีอุปกรณ์มาให้แล้ว หมู่ผมมาแนะนำอีกที ที่ตรวจอีกเทื่อนึง ตรวจเอง ตรวจเองแล้วก็นำเก็บอุปกรณ์การตรวจแล้วหมู่ผมก็จะเอาไปสู่ห้องแล็บ ครับ ครับ ทันสมัย
คือกันกับฝนหูนั่นล่ะ
มันบ่คือดอก <laughs> ฝนหูหมุนกลับได้ อันนี้หมุนตามเข็มนาฬิกา แม่งมาเร่งกว่าหมู่แต่พุ้น ป๊าด บ่ถ่าหมู่เลย บ่ถ่ากันเลยว่าพุ้นไปแล้ว ฝนสิตกบ่นี่
มันคืออยู่ เป็นขี้ฟ้าอยู่ต่ำ
ๆ เอาไหม ตกไหม ตกไป เอาสิบ่ตายแล้งแล้ว เอาอัน
ครับ กำลัง
ผมปลูกน้ำหนองสาใส่ตัวซุมื้อ
นี่
น้ำหนองสาใส่เลี้ยงไว้ มันอ้นเนี่ย เลี้ยงจีสอนทั้งแมง
เนี่ย
ตายต้นเครื่องศอกพี่แม่ มันยังตายอยู่ ต้นนี้เรามันยังตายอยู่
เอาจีสอนต้นมันนะ
มันจีสอนอ้นฮากครับ บ่สู้ใส่บ่ได้ ตายเบิ่ง
ตาย
ตายเบิ่งซ้ำดงซ้ำจอน
เป็นกล้วยเลยแหละ
เป็นกล้วย อ้นเลยดินเป็นปุ๋ยมาเลย
เอาหมู่หนึ่งไปใส่คือหน่อยลงหน่อยลงบาดนี่ ไปคนละทางละติ มันมีวิธีดอก มีวิธีอยู่ เดี๋ยวแนะนำวิธีแล้วเฮาก็ตรวจเอง
ว่าเป็น อสม. อยู่สั่งกัน บ่ ให้แต่ผัวเห็น
อย่าเด้อ ให้แต่ผัวเห็นหลาย
เนี่ย
แต่พ่อใหญ่หมูก็เซาเบิ่งแล้ว
ไปให้ผัวเบิ่งแม่แม่
แต่พ่อใหญ่หมูก็เซาเบิ่งแล้ว เขาเบียร์
ก็เซาเบิ่งแล้วก็เบียร์
เบียร์
แล้วก็หาเบิ่งเพื่อนแต่เรามันสิซอเมีย
ฝนสิตกบ่พี่น้อง เดี๋ยวว่า ฝนสิตก สวัสดีย่า สวัสดีครับ สวัสดีย่าครับ ผมเฮ็ดเรื่องไปสิ 2 อาทิตย์แล้ว
ยังแข็งแรงอยู่
ก็บ่ทันได้มีผู้ใดออกมาซ่อมอยู่ เจ้าหน้าที่เขาก็ได้ มันซ่อมหลายทางที่ช่วงหม่องหั้นมันติดฝนหลาย มันพอสิมาแล้วเด้ล่ะ พูดถึงว่า 2 อาทิตย์ละ หลายหลอดนะครับ บ้านเฮาที่บ่ติดไฟ หลายหลอด ไฟฟ้านะครับ ไฟส่องสว่างตามถนนหนทางของหมู่บ้าน ก็เฮ็ดเรื่องเข้าไปให้ทางเจ้าหน้าที่ออกมาซ่อม ไป 2 อาทิตย์แล้วพี่น้องนะครับ ก็ยังบ่ทันมีผู้มาซ่อมอยู่ ก็บ่ว่ากันดอก เข้าใจอยู่นะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็เฮ็ดงานตั้ง 14 หมู่บ้านนะครับ เวียนกันไปเรื่อยๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ในช่วงนี้บางจุดก็ฝนตกฝนลง ช่างไฟฟ้าก็บ่กล้าขึ้นเสาไฟนะครับ ก็เลยถ่าจักหน่อยพี่น้องนะครับ ถ่าจักหน่อย
โทรถามบ่
ก็คุยคุยจออยู่ มีบ่ มีป้าเยี่ยมบ่ มีน้าเยี่ยมบ่ มีชื่อเราบ่ มีชื่อผู้ใดอ่านชื่อดู ขานชื่อ นั่นเดี๋ยวเราอยู่
แล้วย่างไปว่าหั่น เอ้า ไกลไป แล้วท่านนี่ไกลดอก
59.8 เดือน อีก 2-3 เดือน
แต่ท่านจะเต็ม
แม่นบ่วะ
60 แต่ท่านได้เต็มอายุ เอาวันที่วันเป็นวัน เขานับเป็นวัน
เพิ่นบ่ตรวจ เพิ่นบ่อยากตรวจ
เออ บ่ตรวจก็แล้วไป
บ่ตรวจ แทนที่สิตรวจเช็คร่างกายของเนาะ มีใครมั่ง อันนั้นแอน อันนั้นแอน หลาย ต้องหันนาด่วนเฮาไปหันนาด่วนบ่อยู่บ่เฮียนติ
เอาบ่ได้เข้าเด้ เพราะว่า โอ้ เอาตามต้านเพิ่นนั่นวงกลมไว้เด้
อ๋อ
เพิ่นว่าเอาตามวงกลม รายชื่อตามวงกลม ก็เลยมาตามวงกลม
โอ้ ที่บ่นั่นเฮาบ่เอา
แม่น เข้าไป แม่น เพราะว่าวงกลมนั่นคือมันได้ 17 คน ที่เพิ่นให้นั่น
ที่วงกลมไว้ แต่มีรายชื่อทุกคน
เพิ่นก็เช็คตามจำนวนอุปกรณ์นั่นน่ะ
โอเค เอ้า มันก็ทันได้แล้ว เอ้า ก็ถามก็เอิ้นนำอยู่นี่ดี ก็เขาก็เช็คชื่อ
ที่วางได้
เอาไป ไป ไม่เป็นไร เออ ก็แล้วแต่เจ้า
แล้วบ่เอา แล้วเพิ่นบ่ไป ผมบังคับเพิ่นดอก
แล้วแต่เจ้า แล้วแต่เจ้า มันไม่ใช่ เออ แล้วแต่คุณ สุขภาพของคุณ
เราเป็นแบบนี้ แล้วเราถามข่อยว่า ผู้ใดรับผิดชอบเป็นครอบครัวข่อยจ้า ข่อยบ่ฮู้จัก แล้วก็ยังว่าให้ข่อยเนาะ ตามลุงสิงเปียง
อ่ะ พี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ที่ทาง
บ่ฮู้จักอีหลี
เอฟซีแฟนคลับ ให้ติดตามเข้ามาเบิ่งมาชมช่อง อ.สุขุม ลำเพลิน OFFiCIAL ร่ำรวยสุขุทุกคน สุขภาพแข็งแรง สวัสดีครับ